เริ่มต้นกันที่ภารกิจนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะโดยมีภารกิจนะคะในการติดตามค่ะโครงการที่ทางจังหวัดได้มีการนำเสนอนั่นก็คือโครงการใหญ่อย่างการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาเชื่อมระหว่างอำเภอสิงหนครกับอำเภอเมืองเพื่อแก้ปัญหาการจราจรรวมไปถึงการรับฟังปัญหาอื่นๆนะคะในพื้นที่ขณะเดียวกันก็มีการลงไปเยี่ยมเยียนพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตัวเมืองเศรษฐกิจอย่างอำเภอหาดใหญ่ด้วยค่ะ โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ โดยเดินทางไปที่ศาลหลักเมืองสงขลาค่ะเพื่อที่จะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองก็คือศาลหลักเมืองจังหวัดสงขลาค่ะโดยมีทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดและก็หน่วยงานนะคะไปให้การต้อนรับ ซึ่งการเดินทางลงไปยังศาลหลักเมืองจังหวัดสงขลาในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะในการเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะภายในศาลเจ้า ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นศาลหลักเมืองนะคะแห่งเดียวของจังหวัดสงขลาค่ะที่ตั้งอยู่และมีอายุกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดปีนะคะและก็ปีนี้เนี่ยก็มีการจัดงานเนื่องในวันสงขลาช่วงนี้พอดีค่ะ ซึ่งหลังจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลหลักเมืองจังหวัดสงขลานะคะเป็นที่เรียบร้อยท่านนายกนะคะก็ได้เดินทางต่อค่ะไปที่บริเวณท่าแพขนานยนต์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเพื่อ การลงไปติดตามนะคะการนำเสนอโครงการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาของจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อเชื่อมอำเภอเมืองกับอำเภอสิงหนครที่นี่ก็มีทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะทางด้านนายเจษฎาจิตรัตน์พร้อมด้วยนายแพทย์สงกรานต์ไหมชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะรวมไปถึงภาคส่วนนะคะของพี่น้องประชาชนที่ไปให้การต้อนรับ โดยท่านนายกได้ไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาค่ะซึ่งพื้นที่นี้นะคะทางด้านของประชาชนได้มีการนำเสนอนะคะว่าให้มีการก่อสร้างสะพานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยท่านนายกนะคะได้ไปดูจุดที่ได้มีการนำเสนอว่าจะมีการก่อสร้างสะพานนะคะที่จะเชื่อมระหว่างสองฝั่งเพื่ออำนวยความสะดวกและก็รองรับการเติบโตของเมืองในพื้นที่ในอนาคต พร้อมทั้งยังได้รับฟังรายงานข้อมูลการยกระดับโรงพยาบาลเมืองสงขลาเพิ่มศักยภาพการให้บริการของประชาชนการตรวจการรักษาผู้ป่วยให้มีประสิทธิภาพรวมถึงการเข้าถึงระบบสาธารณสุขของไทยให้มากขึ้นโดยทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาเป็นผู้กล่าวรายงานนอกจากนี้นะคะก็ยังได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่ตำบลท่าบอนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาโดยผู้นำในท้องที่เกี่ยวกับประเด็นปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่มีปัญหามานานนับสิบปีปัจจุบันนะคะส่งผลกระทบกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนรวมไปถึงนะคะสภาพพื้นดินนะคะที่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะหายไปทุกวัน โดยทางด้านพลเอกประยุทธ์นะคะได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนค่ะว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาลงพื้นที่จังหวัดสงขลาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อมาพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน ท่านบอกว่าได้เห็นรอยยิ้ม ได้เห็นหน้าตาได้เห็นความสุขของทุกคน ซึ่งท่านบอกว่าในช่วงเช้าหลังจากได้มีโอกาสไปไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็ได้ขอพรให้ประเทศชาติและก็ประชาชนคนไทยมีความสุขและก็ปลอดภัย นอกจากนี้นะคะก็ได้เห็นประชาชนสองข้างทาง ให้การต้อนรับท่านอย่างอบอุ่น และท่านก็บอกด้วยนะคะว่าขอโทษจริงๆ วันนี้ที่ให้จับไม้จับมือไม่ได้ เพราะว่าท่านเนี่ยมือยังคงเจ็บอยู่ แต่บอกว่าเดี๋ยวก็หาย เพราะว่าได้มาเห็นรอยยิ้มของทุกคน โดยเฉพาะคนสงขลาที่มาต้อนรับ ซึ่งท่านก็บอกนะคะว่าการลงพื้นที่ของท่านในครั้งนี้เนี่ยโดยเฉพาะประเด็นที่รับรายงานมาทั้งเรื่องของแผนการเสนอสร้างสะพาน ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง แผนการยกระดับโรงพยาบาลเมืองสงขลานะคะ ท่านบอกว่าท่านจะรับเรื่องเอาไว้ทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะให้รัฐบาลนะคะ โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำไปศึกษา ท่านบอกว่าทั้งหมดนี้รัฐบาลให้ความสำคัญทั้งสิ้น เพราะว่าเป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน การคมนาคมขนส่งคือหัวใจหลักของการพัฒนา แต่ท่านก็บอกนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยมันปลายสมัยของรัฐบาล โครงการต่างๆ จะขอเก็บรวบรวมเอาไว้ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าประโยชน์ที่ท่านได้รับก็คือ หนึ่ง การมารับฟังสภาพปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน แล้วก็การติดตามแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เคยให้นโยบายเอาไว้ด้วย โดยเฉพาะนะคะปัญหาด้านคมนาคมอย่างที่บอกแล้วก็ ท่านบอกค่ะว่าพื้นที่จังหวัดสงขลาถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ และก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ในตอนท้ายท่านพลเอกประยุทธ์ก็ได้กล่าวขอบคุณนะคะ และก็ให้กำลังใจนะคะ เจ้าที่และก็ประชาชนที่มาให้การต้อนรับ ท่านบอกค่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยท่านจะนำเรื่องนี้นะคะเข้าไปหารือกับทางรัฐบาลนะคะ โดยเฉพาะอีกหนึ่งเรื่องที่รับรายงานวันนั้นก็คือทางด้านเทศบาลนครสงขลาก็มีการนำเสนอว่าของงบประมาณนะคะในการเข้าไปซ่อมแซมนะคะ แล้วก็ ทำเรื่องของท่องเที่ยวอควาเรียมเมืองสงขลานะคะ ที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยมีปัญหาอยู่ก็คือไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ ซึ่งทางเทศบาลโดยท่านนายกเทศมนตรี ท่านก็ได้มีการกล่าวรายงานในที่ประชุมนะคะว่าขอให้ทางรัฐบาลโดยท่านนายกเนี่ยเข้ามาดูแลนะคะ และก็ช่วยเหลือเรื่องของการปรับปรุงอควาเรียมเมืองสงขลานะคะ ที่ถ้าหากว่ามีการปรับปรุงแล้วเสร็จนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาด้วยค่ะ